สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำเมนูอาหารประเภทไก่ค่ะ คือไก่ต้มน้ำปลา มาดูวัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้าง ครูใช้ไก่ขาติดสะโพกนะคะจำนวน 4 ชิ้น ก็มีตะไคร้ 5 ต้น ข่าประมาณนี้นะคะ พริกไทยบุบๆ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ รากผักชี 4 ต้น น้ำปลา 8 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมบุบๆ 10 หัว เป็นกระเทียมจีนนะคะ ใบเตย 3 ใบ มัดเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ ขมิ้นผง 1 ช้อนชา เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะ เรามาลงมือกันเลยค่ะใช้หม้อแกงนะคะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ตอนนี้เราเปิดไฟแรงได้เลยนะคะ ก็ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปต้มค่ะ พร้อมใบเตยเพื่อดับกลิ่นคาวของไก่ค่ะ รากผักชีค่ะเม็ดพริกไทยบุบๆนะคะ น้ำตาลมะพร้าว กระเทียมจีนค่ะ เกลือค่ะ ขมิ้นผงเพื่อให้ไก่มีสีสวยนะคะ ซีอิ๊วดำหวาน ผงปรุงรส สุดท้ายน้ำปลาค่ะ ครูจะต้มให้น้ำเดือดพล่านก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ไก่ ถ้าใส่ตอนนี้กลัวจะเหม็นคาวค่ะ น้ำแกงเราเดือดแล้ว ครูก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ โดยการ คว่ำอย่างนี้ ให้น้ำแกงเนี่ยท่วมไก่ ใช้ไฟแรงก่อนนะคะช่วงนี้ ไก่ต้มน้ำปลาของเราก็ต้มมา สัก พักใหญ่ๆแล้วนะคะ โดยใช้ไฟแรง นี่ แล้วก็มาช้อนเอา ฟองนี่ออกนะคะ ฟองที่ผุดขึ้นมานั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ ไม่พึงปรารถนานะคะ อาจจะมีเศษอะไรที่ ไม่ค่อยจะสะอาด ตอนนี้ครูก็จะลดไฟนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงแล้วนะ ลดไฟ กลางค่อนอ่อนค่ะ ผิวก็จะตึงสวยนะคะ เพราะเราจะรักษาความสวยงามของผิวเขาเอาไว้ แล้วเราก็ต้มต่อไปค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็หมั่นมาดู ขณะที่เรารอ ไก่ต้มน้ำปลาเราเปื่อยนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มวันนี้ ครูจะไม่ ตวง ครูจะไม่มีสูตรนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบเผ็ดชอบเค็มประมาณไหน เราก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาเองเลยค่ะ อันดับแรก มีกระเทียมจีน น้ำตาล มะพร้าว พริกกะเหรี่ยง ครูใช้พริกกะเหรี่ยง เขียวและแดง นะคะ ประมาณนี้ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ อันดับแรกเลยเรามาตำกระเทียมก่อน ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ อาจจะเป็นพริกขี้หนูก็ได้ เผ็ดจัดจ้านเลยแหละ แล้วก็มาปรุงด้วย น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ใครชอบรสดีหรือผงฟรุ้งฟริ้งก็ใส่ลงไปนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ น้ำตาลก็ทำให้รสกลมกล่อมได้ ไปดูไก่กันค่ะ เราต้มมาประมาณ 45 นาทีแล้วค่ะ แต่ครูใส่น้ำเยอะก็เลยไม่แห้งนะ ทีนี้ครูก็จะมากลับด้าน เอาด้านหนังลง ด้านท้องหงายขึ้น ทนุถนอม เพื่อไม่ให้หนังเขาถลอก ต้มต่อไปอีก เนื่องจากว่าเราใช้ไฟอ่อนนะคะ ยังไงก็สุกนะ แต่เราอยากจะให้เปื่อยมากกว่านี้ หากมีฟองขึ้นมาเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ขอเวลาต้มอีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่ค่ะ มาดูไก่ ไก่ต้มน้ำปลา สุกแล้วค่ะ ครูก็ ปิดแก๊สได้ มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาทำไม่ยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราใช้เวลาต้มให้เขาเปื่อยนานสักหน่อย แล้วก็ ทำตามสูตรนี้เลยค่ะ รสชาติพอดีเลย แล้วก็ผิวสวย ผิวเต่งตึงสวยงามมากค่ะ เราทานกับน้ำจิ้ม อาจจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่ชอบนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ